สวัสดีสมาชิกนะครับ ชวนชมรถสวยคัดสภาพคัดพิเศษมาฝากอีกแล้วนะครับ กับ Toyota Camry 2.4G นะครับ เป็นตัวรองท็อปนะครับ ปี 2002 นะครับ รถสวยครับ ไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำเกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างแน่นทุกจุดนะครับ ภายในสวยหรู กว้างขวางนั่งสบาย เบาะปรับไฟฟ้า แอร์หลังม่านหลังนะครับ 133,000 บาทนะครับ รถอยู่ที่เมืองทองธานีนะครับ คลิกชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ แจ้งมาจากช่อง YouTube ขอส่วนลดและการันตีการจัดส่งให้กับสมาชิกทั่วประเทศนะครับ รับประกันรถไม่หายได้รถแน่นอนนะครับ รถสวยเดิมบางครับ หน้าเดิมหลังเดิมเนียนๆ ช่วงล่างเกียร์เครื่องยนต์ยางใช้งานได้เลยครับ ไม่ต้องเก็บซ่อมไม่ต้องเก็บทำอะไรนะครับ รถ เช็คและคัดมาเรียบร้อยนะครับ รถสวยครับ ทรงหรูดูดีสไตล์นี้นะครับ ใครที่กำลังหารถใช้งานนะครับ 133,000 บาทนะครับ กับ Camry นะครับ รุ่นนี้ออกมาใหม่ๆ มีล้าน4ล้าน5ครับ ตอนนี้เปิดขายเพียงเท่านี้นะครับ เหมาะสำหรับคนที่ชอบและกำลังเล็งหารถกว้าง รถทรงหรู นั่งสบายสำหรับตัวนี้นะครับ เครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างถือว่าแน่นปึกเลยครับ ไปลองขับดูได้ครับ ก็จะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ จะส่งให้กับสมาชิกได้ทั่วประเทศนะครับ สีสันสวยงามเงาฉ่ำนะครับ ขัดเคลือบไว้ให้เรียบร้อยนะครับ ลองชมดูก่อนเช็คดูก่อนนะครับสำหรับสมาชิกที่กำลังหาทรงนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่า Camry ก็เป็นอันดับต้นๆแล้วครับ ลองชมดูก่อนนะครับสำหรับภายในสวยหรูดูดีกว้างขวางนั่งสบายนะครับ ประมาณนี้นะครับ เบาะคู่หน้านี่ปรับไฟฟ้านะครับ แล้วก็จะมีแอร์หลัง มีม่านหลังแบบดึงนะครับ ตัวนี้เป็นตัว 2.4G จะเป็นตัวรองท็อปนะครับ Center Lock Airbag ABS ตกแต่งลายไม้เดิมจากโรงงานนะครับ สวยสมบูรณ์กว้างขวางดูดีมีสไตล์ครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ ชอบชมเช็คดูรถตรวจสอบสภาพท่านจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ รถสวยรถหรูดูดีมีระดับ Camry แน่นอนนะครับ ตกแต่งลายไม้นะครับ ข้างหลังนี่กว้างมากๆ ก็มีแอร์หลังนะครับ มีม่านหลังด้วยนะครับ ลองชมดูก่อนนะครับ ถ้าชอบนะครับ เน้นโทรเจรจาสอบถามไปดูรถตรวจสอบสภาพนะครับสำหรับใครที่กำลังเล็งหา Camry รุ่นนี้ก็พอจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้กับสมาชิกนะครับ สวยหรูดูดีในสไตล์ที่ท่านเลือกเองนะครับ เหมาะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ข้าราชการวัยทำงาน ผู้ใหญ่ใช้งานได้ครับ ดูดีมีมาตรฐานครับ สวยสมบูรณ์แบบนี้นะครับ ก็ฝากไว้พิจารณานะครับนำมาฝากนำมาให้เลือกให้ชมนะครับ อยู่กับใครว่าชอบหรือเปล่าสนใจเน้นโทรได้เลยครับ คันนี้สวยหรูดูดีนะครับ ไฟส่องสว่างขึ้นลง4ประตูครบสมบูรณ์นะครับ ตกแต่งลายไม้ กระจกซ้ายขวาพับไฟฟ้า ขึ้นลงไฟฟ้าครบสมบูรณ์ เกียร์เครื่องยนต์แน่นครับ เครื่องยนต์ตัวนี้ถือว่าอึดถึกทนมากครับ หลายๆท่านหลายๆคนก็เอาไปติดแก๊สกันนะครับ แต่คันนี้น้ำมันล้วนครับ ไม่ติดแก๊ส ฉะนั้น ก็ยิ่งสบายครับ ดูแลไม่ยากไม่แพงครับ เข้าไปศึกษาหาข้อมูลได้ครับ ในแฟนเพจแฟนคลับของ Camry นะครับ แนะนำให้เข้าที่แฟนเพจนะครับ ก็จะได้ข้อมูลจากคนที่ใช้งานอยู่จริงแบ่งปันประสบการณ์ให้กับสมาชิกได้อย่างแน่นอนนะครับ สวยหรูกว้างขวางนั่งสบาย เครื่องยนต์อึดถึกทนนี่นะครับ ก็นำมาฝากให้เป็นตัวเลือกตัว อีกหนึ่งทางให้กับสมาชิกนะครับ เลือกและชมจัดที่ใช่เลือกที่ชอบนะครับ อย่าลืมหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสำหรับผมชี้เป้ารถสวยครับ ส่วนข้อมูลหรือการตัดสินใจสมาชิกต้องทำหน้าที่นั้นแทนนะครับ แต่ถ้าท่านมีข้อมูลท่านไม่มีรถผมหน้าที่เสาะหาส่องรถมาฝากสมาชิกนะครับ นี่คือหน้าที่ของผม ฉะนั้นสมาชิกก็ทำความเข้าใจคร่าวๆกับรถมือสองนะครับ รถนี้ก็คัดมาแล้วเช็คมาแล้วครับ ขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมและความเข้าใจนะครับ เอาเป็นว่าถ้าท่านชอบนะครับคันนี้โทรได้เลยครับ สวยหรูดูดี ราคาน่าจับต้องนะครับ เจรจาต่อรองนะครับ แจ้งมาจากช่อง YouTube สมาชิกน่าจะได้รถสวยๆเอาไปใช้งานนะครับ ดูรูปต่อได้เลยนะครับ รูปเยอะมากครับคันนี้